สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับอีกแล้วนะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาเปิดกล่องสุ่มอันนี้นะคะ แบบยกบล็อกเนาะ CryBaby นะคะ Wild But Cutie นะคะ กับอีกกล่องหนึ่งนะคะ เป็นแถมแล้วกันเนาะตัวนี้นะคะ Impressionism นะคะ Skullpanda เนาะ นี่ พอดีวันนี้นะคะไปที่สยามมาเนาะแล้วก็ เข้าไปแวะดู Pop Mart ที่สาขาที่สยามเนาะ แล้วก็เหมือนมันมีของอันเนี้ยค่ะ เข้ามาเนาะแฟนก็เลยแบบไปต่อคิวซื้อมานะคะเขาก็เหมือนให้แบบหนึ่งคนต่อหนึ่งหนึ่งบล็อกนะคะ แบบถ้าใครจะซื้อยกบล็อกเนาะแต่ก็เห็นแบบมีเหมือนแบบคนไปต่อคิวแล้วก็แบบวนวนวนเยอะมากนะคะ แต่ของเราก็ได้มาหนึ่งบล็อกนะคะ แล้วก็คนเยอะมากนะคะ วันนี้ที่แบบไปซื้อตัว CryBaby ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามีใบเสร็จอยู่นี้พอดีเนาะ อันนี้ยกบล็อกเนาะอยู่ที่ราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นกล่องเดี่ยวพุทธเถนแม่โยดาจะตก แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะเป็นกล่องเดี่ยวนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะกล่องนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเปิดอันนี้นะคะ เป็นแบบอันสุดท้ายแล้วกัน ก็ครั้งที่แล้วที่เราเปิดไปนะคะ ที่แบบซื้อมาเปิดเนาะ ก็ได้เป็นตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าเราจะได้ตัวไหนเนาะ โยดามาอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้ถึงแบบว่าป่วนมากๆเลยครับ ก็นี่นะคะเราจะมาแกะเนาะ แบบยกบล็อกนะคะ ทั้งหมดก็มีหกกล่องนะคะ อันที่จริงอ่ะเราคิดว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบ ไปซื้อที่มันราคาค่อนข้างแบบบวกเยอะนะคะ เดี๋ยวทาง Pop Mart อ่ะเขาก็เติมของเรื่อยๆนะเพื่อนๆ คือไม่ต้องแบบใจร้อนหรือแบบรีบร้อนซื้อตอนที่มันยังราคาสูงๆเนาะที่แบบที่เขาไปบวกแพงๆอ่ะเราคิดว่าเดี๋ยว Pop Mart เขาก็เติมตลอดเนาะมันก็มีของมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบรีบร้อนเนาะ ก็กล่องนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อจากทางร้าน Pop Mart โดยตรงเนี่ยมันก็จะอยู่ที่กล่องละสี่ร้อยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆเนาะมันก็อาจจะไม่ได้ราคาสูงเนาะ ก็คิดว่ารอได้นะคะ จริงๆไม่ต้องรีบ นี่นะคะ กล่องก็เหมือนเดิมเนาะ เป็นแบบ ตามเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันนะว่าจะได้ตัวอะไร นี่นะคะ ก็เป็นซองแบบนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ โอ้ได้เป็นคนนี้นะคะ นี่เป็นแบบ น้องสีฟ้านะหน้าสีน้ำตาลนะคะคนนี้น่าจะเป็นตัว Denim Cutie นะคะ หางเขาก็ดัดได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเราดัดได้เนาะ คนนี้ก็เป็นผมสีฟ้านะน้ำตาเป็นสีขาวนะคะ ก็คือเหมือนเท่าที่ทราบมันจะเกาะกันใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันจะเกาะกันได้นะคะ แต่เราว่าแม่เหล็กเขาไม่ค่อยแรงหรอก มันก็เกาะได้แต่มันแบบมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ มันมีสิทธิ์หลุดนะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยก็หลุดได้ง่ายเนาะ โอเค อันนี้เป็นเป็นอันแรกที่เราเคยเปิดไปนะคะ นี่ก็เป็นการ์ดอันนี้นะคะ เป็นรูปน้องแมวเนาะ Denim Cutie นะคะ กล่องต่อไปนะคะ นี่ ก็ดีนะคะ แล้วว่ามันเป็นซองแบบนี้เราไม่ต้องแบบมานั่งฉีกเนาะ มันก็สามารถแบบเอากลับไปในซองได้เนาะ แล้วก็ปิดเหมือนเดิมเนาะ อุ้ยนี่น่ารักก็เป็นสีม่วงนะคะ นี่หลับตานะ คนนี้ไม่มีน้ำตานะ มีปะอ๋อมีนิดนึงนะคะ แต่เขาหลับตานะเป็นตัวสีม่วง อุ้ยตัวนี้สีสวยอะเพื่อนๆ อุ้ยน่ารักจังเลย สีม่วงน่ารักอะ เออคนนี้น่ารักนะ ผมแบบผมสีสวยด้วย เข้ากับสีม่วงเลย ไหนขอดูการ์ดหน่อย อันนี้ก็เป็นการ์ดของเขานะคะ เป็นรูปหางแมวเลยนะ เห็นไหม กล่องต่อไปนะคะ นี่ จะได้ตัวไหนคะ สีชมพูหน้ากล่องอุ้ยน่ารักอะเอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยอะอันนี้คือหน้ากล่องนะคะ น่ารักมาก นี่หางก็คือดัดได้ อุ้ยน่ารักอะข้างข้างล่างก็เป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เราเอาตัวแรกที่เราได้อะเราห้อยไปละวันหนึ่งเนาะ น่ารักดีค่ะ แต่เวลาห้อยเขาเหมือนแบบ มันชอบหันข้างอะมันไม่ค่อยโชว์หน้าเนอะอุ้ยคนนี้มีแบบหนวดน้องแมวด้วยนะข้างๆเห็นไหมคะ มีหนวดน้องแมวด้วยตัวอื่นมีไหมคะ อ๋อตัวอื่นก็มีนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเนาะ โทษทีค่ะ ตัวอื่นก็มีเหมือนกันเนี่ย นี่อุ้ยน่ารักอะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเขานะคะเพื่อนๆนี่เป็นการ์ดของเขา โยดายาครับ นี่นะคะ ค่ะโยดายากัดนะคะ กล่องต่อไปนะคะเพื่อนๆ ที่ไม่ฉีกเพราะว่าเห็นว่าเขาทำซองมาดีอ่ะเราก็เลยไม่อยากฉีกนะคะ อยากแบบเออแกะดีๆบ้าง โอเคนี่เป็นสีอะไรคะ สีขาวน่ารักอ่ะหุยชอบตัวเนี้ยวานิลาใช่ไหม ตัวอื่นเมื่อกี้ลืมอ่านชื่อนะคะ ตัวอื่นก็เป็นอะไรอะ pink เหรออ๋อเมื่อกี้เป็น pink นะคะ แล้วก็ ตัวสีม่วงเป็นนีออนเหรอ อันนี้เป็นวานิลาอุ้ยน่ารักมากเลยชอบตัวเนี้ย คือหน้าเขาน่ารักเนอะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นขนแบบ ขนสีขาว ขาวๆน้ำตาลแบบ เทาๆนะ อันนี้น่ารักมากเลยเราชอบตัวนี้มากนะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะเราเป็นคนชอบสีขาวนะคะเออน่ารักมากเลยอะคนเนี้ยเพื่อนๆถ้าห้อยคู่กันกับคนนี้ก็น่ารักนะ ชมพูขาวเนาะอุ้ยน่ารักอะ น่ารักมากคนนี้ชอบอะกลัวไม่ได้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าชอบตัวนี้ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ร้องไห้เลยนะ ไม่ชอบ secret อะ นี่นะคะเป็นการของเขา โยดาอย่ายุ่งได้ไหมครับอุ้ยน่ารักมากแล้วจะบอกว่าขนนุ่มมากเลยนะคะเพื่อนๆขนนุ่มมาก กล่องต่อไปนะคะ เขาทำสีออกมาน่ารักเนาะมันเป็นสีแบบ ค่อนข้างสวยทุกสีนะมันสบายตานะ โอเคเราจะหลับตานะคะเพื่อนๆตัวไหนคะ ตัวเดิมที่เราได้นะคะนี่ ตัวนี้ที่ได้ไปแล้วนะเหมือนกันเลย ฝาแฝดนะคะ นี่ตัวนี้ก็เป็น วินเทจป่ะเอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมเออวินเทจนะคะวินเทจเนาะ เนี่ยคนนี้น่ารักนะความจริงคือ เขาผิวออกขาวๆเนาะแล้วก็ตาเขาเป็นแบบน้ำตาสีฟ้านะมันตัดกันแล้วมันสวยนะคะเพื่อนๆความจริงอะเราว่าเขาน่าจะแบบ เราอยากให้เป็นอย่างเงี้ย ตัวเป็นสีขาวแต่น้ำตาเป็นสีฟ้าเนี่ยเพื่อนๆมันน่าจะเข้ากันเนาะเห็นไหม น่าจะน่ารักนะถ้าแบบสองคนนี้มาสลับน้ำตากันอะ นี่คนนี้ก็น่ารักเป็นแบบแก้มชมพูนะคะเห็นไหม ขนนุ่มมาก นี่นะคะ น้องเหมียว อันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะ กล่องสุดท้ายนะคะเพื่อนๆเราจะได้เป็นตัวไหนจะได้เป็น secret หรือว่าจะได้เป็นตัว camo เนาะโหอันนี้แน่นหนามากค่ะ แงะแป๊บค่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ สีขาวน่ารักเนาะชมพูก็น่ารัก ตัวสุดท้ายนะคะอ๋อนี่เป็น camo นะคะไม่ใช่ secret อุ้ยสวยนะ ผมสีทองนะคะแล้วก็ตัวสีเขียวๆนะคะ นี่ เป็นแบบหลับตานะคะเห็นไหม ก็น่ารักนะคะแต่ว่าไม่ค่อยชอบสีเขียวเข้มเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นการ์ดของเขานะคะ ก็นี่นะคะได้เป็นแก๊งนี้นะคะเพื่อนๆน่ารักไหมอุ้ยเราชอบเราอะชอบสองตัวนี้มากนะคะ ชอบสองตัวนี้มากเลยเพราะว่า มันน่ารักอะเห็นไหมชมพูกับขาวน่ารักเนาะ ม่วงก็น่ารักนะคะนี่ออกเขาติดกันแบบนี้เลยมันแบบมันเป็นแม่เหล็กเนาะ เนี่ยก็ติดกันเป็นแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างคะ เราชอบ คู่กลางมากเลยอะ แต่ชอบตาสีฟ้านะ <laughs> นี่นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมา แกะนะคะกล่องสุดท้ายนะคะนี่ Skullpanda Impressionist นะคะเนี่ย น่ารักมากเลยอะ นี่นะคะเขามีสีตามนี้นะคะ ก็อันนี้เห็นของจริงแล้วเพราะว่ามันมีห้อยโชว์เนาะ ก็สีค่อนข้างสวยนะเป็นสีออกแบบหวานๆเนี่ยตามกล่องเขาเลยอะ นี่นะคะ Skullpanda เนาะแกะเลยแล้วกัน สีอะไรคะเพื่อนๆ อุ้ย ไม่ใช่ secret หรอก รู้ เพราะว่าจำได้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะ ชื่ออะไรอะ โหยอ่านยากมาก เพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะคะ เป็น teak wood เนาะ เป็นต้นสักเหรอ ไม้สักปะ ใช่ไหม อุ้ยเขาห่อมา โห มันทำมาแบบ เพื่อนๆอลังการนะ อลังการนะคะเนี่ย แล้วก็ตัวค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ โอ้ นี่นะคะ แป๊บหนึ่งแกะให้ดู ว้าว นี่นะคะ เขามาแบบหลับตาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นใบสักปะ ต้นสักอะ อ๋อ มันเป็นชุดเขาเหรอคะ ขยับได้ไหม เนี่ย มันเป็นเหมือนเขาใส่ชุดนะคะ แล้วก็เป็นขนนิ่มๆเนาะ ขนนุ่มนะ แต่นุ่มแบบ นุ่มแบบแอบแบบ สักๆนิดนึงตรงเนี้ย คือถ้าเทียบกับคนเนี้ย คนนี้จะนุ่มมากนะ แต่คนนี้ก็จะแบบว่ามีความนุ่ม แต่มันไม่ได้นุ่มขนาดคนเนี้ย หลับตานะคะ แล้วก็ หน้าเป็นพลาสติก นี่เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้ สีสวยนะคะเนี่ย สีออกแบบ earth tone นะ ได้ยินเสียงโยดาร้องไหมคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการ์ดของเขานะคะ นี่ teak wood นะคะ โอ้ สวยอะอันเนี้ย ไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆ เออดีอะ ทำดีนะ ทำดีมากเลยอะ น่ารักมาก นี่นะคะ อยากได้ตัว <laughs> อยากได้ตัวหน้ากล่องอะ ตัวที่ลืมตาเราว่าน่ารัก คือตัวที่เป็นแบบที่เขาลืมตา น่ารักมากเนาะ กับตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ก็สรุปนะคะ ได้เป็นทั้งหมด นี่ เอาเฮ้ยผิดด้าน นี่นะคะ แล้วก็เป็นน้องคนนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ